คณะทูตต่างชาติและผู้ช่วยทูตทหาร ยี่สิบสาม ประเทศ พร้อมด้วยสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างชาติเดินทางลงพื้นที่ไปยังจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดศรีสะเกษเพื่อสังเกตการพื้นที่ชายแดนที่ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งและการปะทะระหว่างไทยและกัมพูชา ซึ่งประกอบด้วยพื้นที่พลเรือนทั้งโรงพยาบาลร้านสะดวกซื้อสถานีบริการน้ำมันและเยือนศูนย์พักพิงชั่วคราวของประชาชนผู้ได้รับผลกระทบพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกกล่าวถึงการลงพื้นที่ว่าวัตถุประสงค์การพาไปดูพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเรื่องหลักๆคือผลกระทบจากการใช้อาวุธทหารกัมพูชามาที่เป้าหมายพลเรือนได้แก่โรงพยาบาลโรงเรียนร้านสะดวกซื้อสถานีบริการน้ำมันและปิดท้ายที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวว่ามีประชาชนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องได้รับผลกระทบเพียงใดเอกอัครราชทูตอุปทูตทูตทหารและสื่อต่างประเทศจะได้เห็นซึ่งจะเป็นโอกาสดีที่จะให้ผู้ที่ไปในวันนี้ได้สื่อสารไปในระดับสากลเป้าหมายหลักของเราเน้นเรื่องของข้อเท็จจริงเราอาจจะไม่เหมือนกับฝั่งกัมพูชาโดยเฉพาะสถานที่หรือจุดที่เราไปทั้งหมดนั้นเป็นจุดเกิดเหตุที่เกิดขึ้นจริงๆแต่ละจุดเหล่านั้นค่อนข้างห่างจากพื้นที่การสู้รบไปหลายสิบกิโลเมตร